ผู้สบสุด เสียดายวันว่าสั้นนัก ผู้ทุกข์หนักเบื่อปีที่นานแสง ผู้หัวใจไร้สุขไร้ทุกข์แทน ชีพโลดแรดมิรู้การสั้นหรือยาว Just go on in the right way นะ ไปสู่ทางร่างมันแล้วบ่จะสั่นจังเงาได้ปะเนี่ย พี่บอกว่าคำนี้คือตัวปัจจัยกันปัจจตังบ่จักสั่นบ่จักเงา ไม่มีทั้งสุขไม่มีทั้งทุกข์ ผู้หัวใจไร้สุขไร้ทุกข์แทนชีพโลดแล่นไม่รู้การสั้นหรือยาว ไม่มีสุขไม่มีทุกข์ แต่คนอยู่ในคุกนานมาก นั่งคำแน่นอนแต่ในมือนั่นในมือในตีไปได้กับท่านนั่งคำให้คนมาลื่นรมทำเวลาอยู่ในเสียดาย ว่ามันค่ำไป มืดไป แต่ทางนี้และทางนั้นก็ถูกบีบคั้นด้วยกับเวลาทั้งบวกทั้งลบ ถ้ามีสุข ก็เสียดายเวลา ว่ามันลบไปมันหมดไป ถ้ามีทุกข์ ก็อยากให้มันหมดไปไวๆมันนาน มันเฟืองหนึ่งอยู่ลบเฟืองหนึ่งอยู่บวก แต่ถ้าไม่สุขไม่ทุกข์ คือไม่หมกมุ่นสยบอยู่กับสุข เพื่ออยากจึงมันตักเตือนพวกที่จะเดินสมาธิ ท่านว่า ด้วยความพิสุทธิ์ทั้งหลาย ความเพียรนี้ ทำจากไหนจะมีผล ทำจากไหนจะมีประโยชน์ สัพพลังประทานัง สัพพโลปกโมโหติ ความเพียรนี้ความพยายามนี้ทำจากไหนจะมีผล เธอจงทำอย่างนี้ว่าอีทาภิกขเวภิกขุ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ หนึ่ง เธอไม่พึงละทิ้งความสุขอันชอบธรรม ทำให้กันจัดสุขานปริจจติ ไม่พึงละทิ้งความสุขโดยชอบธรรม ความสุขที่เกิดจากสมาธิไม่ได้ซื้อไม่ได้หาควรจะหาได้ให้ได้ไม่เคยควรละทิ้งมัน สอง นะ ทุกเขนะเหวะทุกเขนะทโพตันติ ไม่พึงเอาความทุกข์ มาทับถมตนผู้มีความทุกข์ นั่งอยู่ตรงนี้คิดหาแต่เรื่องทุกข์มาใส่หัวปรุงแต่เรื่องทุกข์ เดี๋ยวไม่มีเงินใช้นี่เดี๋ยวไม่ทันเวลาเขาเมาเขาจะไม่มาทวงตัวเองทุกข์ล่วงหน้าแล้ว เดี๋ยวไม่มีเงินให้ลูกเรียนหนังสือเดี๋ยวไม่มีเงินเดี๋ยวใครมาไม่มีเงินซื้อยายังไม่ได้ไข้ ยังบอกว่าไม่มีเงินซื้อยาแต่คิดหาความทุกข์มาใส่หัว คันนี้เนี่ย เป็นตัวนี้เดี๋ยวโลกเองกินหัวกูแล้วนอกว่ะ คิดหาความทุกข์มาใส่หัว นี่เดี๋ยวเป็นตุ่มขึ้นมันเป็นเล็กเป็นตัวตออกมาโอ้มะเร็งกินกูแล้วบ่พะเนี่ยว่า คิดหาความทุกข์มาใส่หัว เขาอยากแบบไม่เพิ่งเอาความทุกข์มาทับถมตนผู้มีความทุกข์ สุดท้าย ท่านบอกว่า ตัสมิงจะสุขังนะ อนัชโชสตาติ ไม่พึงหมกมุ่นสยบ ยอมอยู่กับความสุขนั้น ครั้งแรก จะทำความเพียรมีผลต้องทำเจียให้เป็นสมาธิได้พบความสุขให้ได้ซะก่อน เมื่อพบความสุขแล้ว อย่าไปหาความทุกข์มาใส่หัว ปล่อยไว้ซะก่อนนั่นแหละเรื่องอดีตก็ไว้ข้างหลังเรื่องอนาคตไว้ข้างหน้าอยู่กับปัจจุบันนี้ซะก่อน อย่าเอาทุกข์มาใส่หัว คิดจะเป็นบ้าก็ได้นะคิดยังไม่ทุกข์ก็ทุกข์อะไร พอความสุขเกิดขึ้นแล้วอย่าไปหมกมุ่นเสียอย่าไปพอใจกับมันเดี๋ยวมันจะพาหลับ เพราะมันเป็นฝักใฝ่ของความขี้เกียจ เมื่อขี้เกียจแล้วมันก็ประมาทประมาทแล้วก็นอนตาย ที่เราสวดเมื่อกี้เนี่ย ประมาโทมัจจุโนปะทัง ความประมาทไปทางความตายอปมาโตอปมาโทมตังปะทัง ความไม่ประมาทไปทางความไม่ตาย ไม่ใช่ตัวเราไม่ตาย คุณงามความดีคุณทำมันจะตาย ที่มาตายก็คือไม่ตายจากความดีไม่ตายจากศีลจากธรรม มันอยู่ตรงนี้คุณค่าของประมาทของความไม่ประมาท ถ้าเราไม่ไปประมาททุกอย่าง การปฏิบัติธรรมจะมีชีวิตชีวาขึ้นมาทันที เพราะมันไม่ตายไม่ตายก็แสดงว่ามีชีวิต ถ้าเราประมาทเอาแต่จะนั่งสงบจะหลับจะนอนไปเรื่อยๆ ธรรมะมันก็ตาย ถ้าอยู่ในเทปมันก็ตายในเทปถ้าอยู่ในหนังสือมันก็ตายในหนังสือมันไม่อยู่ในหัวมันไม่มีชีวิตเพราะเราประมาทมันตาย นอนตายอยู่ตรงนั้น ที่เรามาในถือว่าไม่ประมาทด้วยกันทั้งนั้น จึงมาได้ มันลงทุนมากนะกับการปฏิบัติทางสมาธิภาวนาเนี่ย การให้ทานก็ลงทุนด้วยวัตถุ การรักษาศีล ก็ลงทุนทางวัตถุและเวลาพอสมควรและ ความเข้าใจพอสมควรแต่ภาวนา ลงทุนมากกว่า มีเงินก็ไม่ใช่เอามาลงทุนภาวนาได้เชื่อไม่ได้เหมือนทาน ให้เรียกว่าเป็นพรหมจรรย์อย่างสูง การภาวนาต้องลงทุนด้วยความพร้อม มีความพร้อมไหม ที่เรียกว่าพร้อมเรียกว่าสัมปทา ศรัทธาสัมปทาถึงพร้อมด้วยศรัทธาไหม ศีลสัมปทาถึงพร้อมด้วยศีลไหมอปมาทสัมปทาถึงพร้อมด้วยเวลาไหมไม่ประมาท ไอ้นี่มันประมาทไม่มีเวลา โอ้ยยากเด้ บ่มีบุญเพิ่นเด้อยาก แห้งทุกข์บ่แห้งยาก ยากก็ทุกข์มาอยู่ในกัน คำว่ายาก ยากเด้ทุกข์เด้ จะเป็นทุกข์จะเป็นยาก คันบ่ทุกข์มันก็บ่ยาก ยากเพราะมันทุกข์นั่นแหละ ทุกข์เพราะมันยากนั่นแหละ คือเขา อึดกับอยากจะไม่อึดจะเป็นอยากให้อึดไปแห้งอยากนะ คันบ่อึดเพิ่นบ่อยากจ่อย นั่นมันอยู่ร่วมกันนั่น มันต้องลงทุนมากเรื่องภาวนา คำสอนพระพุทธเจ้า ทุกคนสามารถ จะได้ประโยชน์ เท่าที่ความพร้อมเรามีปฏิบัติตามจะได้ผล ไอ้นี่ขาดความพร้อม พวกเรามาได้ขนาดนี้เรามีความพร้อมระดับนี้ บางคนมาใกล้ๆเนี่ย เมื่อวานเนี่ยถามคุณยายมาจากไหนโยม มาจากเบตงพุนะ แสดงว่ามีความพร้อมมาก พวกอยู่ใกล้ๆนี่ผมว่าในบ่ทันพร้อม มันต้องลงทุนด้วยความพร้อมแต่ในสัมปทาสี่ เพราะเราเคยเรียนนะธรรมชั้นตรี มีอะไรบ้าง และตัวสัมปทาสี่เนี่ย เป็นตัวนำมาซึ่งความสำเร็จทุกอย่าง ให้เรียกว่า สังขารุปปฏิธรรมห้ามันเป็นสัมปทาห้า ทำนำไปสู่ความสำเร็จได้ทุกอย่างคือความพร้อมห้าประการ ศรัทธาสัมปทาถึงพร้อมด้วยศรัทธา Sila samadhi ถึงพร้อมด้วยศีล จาคะสัมปทาถึงพร้อมด้วยการเสียสละเวลาความพร้อม สุตตะสัมปทา ถึงพร้อมด้วยการสดับศึกษาจนเข้าใจ ปัญญาสัมปทาถึงพร้อมด้วยปัญญาอย่างแจ่มแจ้งเข้าใจสอดคล้องกลมกลืนกับความเป็นจริงก็ให้เวลามาได้ เพราะที่มาได้นี่เพราะว่ามีความพร้อมระดับพอมาได้ ไม่มีความพร้อมมากกว่านี้ก็ได้แค่นี้ก็ยังดี เราบวชเราน่าจะมีความพร้อมมากกว่า บางทีโยมเขาขาวเนี่ยจะมีความพร้อมยิ่งกว่าพระ ทำความเพียร ทำงานทั้งวันอยู่ในบ้านหาอยู่หากินเข้ามา กินข้าวเย็นแล้วนั่งสมาธิเฉยเก่งมีประสบการณ์มากๆ เพราะเห็นคนหลายคนวันก่อนมาจากนู่นทางพลสวรรค์นครพนม เป็นคนเผากระโซ่ ในนี้ก็มีนะกระโซ่ เอ็กโซ่ เอ็กโซ่เอ็กตา เอ็กตากุสมาน เขาเรียกโซ่ โซ่ถ้าพูดภาษาอังกฤษจะดีนะเอ็กโซ่ คอยโซ่ แกทำความเพียรเก่งเก่ง มากราบคงจะอ่านหนังสือไม่ได้ อาจารย์ มัน ลมห้องหนึ่งแล้วถึงเห็นอยู่ทั้งหูแล้วว่า นั่งสมาธิไปเห็นไหลออกหูขาวๆ บางทีเห็นเรายืนหมูรูเล็กๆตัวน้อยๆเท่ากับเส้นได้ ไม่ดีได้เราบอกซื้อเรื่อง ถ้าพวกเราไม่ทำละเอียดจะไม่เห็นแต่คนนั้นเขาเห็นเป็นผู้หญิงด้วย นะอย่างนั้นเขาละเอียดต้องเห็น พระพุทธเจ้าบอกเอวังสันโตเอวังสันเตวาตุปรติยาปภานาโหติอสัสสปทาสัพปภานาโหติอานาปนสติยาปภานาโหติ เมื่อเป็นดังนี้ความละเอียดลงของลมทำให้กายละเอียดลงยิ่ง เธอเอาความละเอียดของลมนั้นมาดู แล้วเธอจะเห็นแม้แต่ลมหายใจเข้าหายใจออกจะปรากฏแก่เธอ เมื่อเธอเห็นลมหายใจเข้าหายใจออกแล้วนั่นแหละคืออานาปนสยาอานาปนสติยาปภาวนาโหติ อานาปนสติของเธอก็ปรากฏขึ้น ถ้าไม่เห็นลมคนบอกว่าถ้ายังไม่เห็นลมท่านบอกว่ายังไม่เป็นอานาปนสติอยู่นะ ยังเป็นเพียงอานาปนสัญญาคิดเอา ว่าเข้าว่าออกยุบหนอพองหนออย่างแล้วใครเห็นลมอีรีบเนี่ยเพิ่งว่านั่นคือตัวอานาปานสติสมบูรณ์ ตัวแปรมันอยู่ตรงนี้ อยู่ที่ลมหายใจนี้ เพราะตัวนี้ ใจจะเป็นตัวสมานและสัมพันธ์ระหว่างกายกับจิต ให้สอนให้ มนสิการสาธุกัง อานาปานสติมนสิการัง มนสิการสาธุกังมนสิการตโพ เธอจะทำไว้ในใจให้ดีๆซึ่งหายใจเข้าหายใจออกนี่แหละด้วยสติอย่างละเอียดให้เห็น ตอนนี้เราพูดถึงการปรับอินทรีย์จนเข้าใจนะ เวลาผู้คนตื่นมาแต่เช้า มานั่งเหมือนลมหายใจคุณจะละเอียดมาก เพราะมันติดค้างมาตั้งแต่ตอนหลับกำลังหลับแสบเราตื่นมาเข้ามันมานั่งต่อมันหันใจมันยังระงับอยู่ลมหายใจก็ระงับ อาหารที่กินมาแต่ตอนเช้าก็ย่อยแล้ว มันก็ไม่ต้องใช้พลังงานมาขับมาเผามาผลาญ หัวใจก็เต้นเบาๆลมหายใจก็ละเอียดคุณก็ กายก็ระงับคุณก็จะง่วง ก็พอใจที่จะง่วง อย่างที่เขาว่าพอใจที่จะถูกหลอกเพราะพอใจอยู่แล้ว ก็ง่วง ทีนี้ถ้าคุณยืดขึ้นมาตึงตบ คุณมาหายใจยาวใหม่ หายใจยาวไม่ให้บ่ให้มันปุงเต็มที่นี่กดมันไปตอนให้มันถึงที่เนี่ย เต็มที่มันจะอัดเข้าท้องแน่นๆไม่ให้มันพองมามันจะไหลไปตามทั่วร่างกายไหลขึ้นสมองไปหล่อเลี้ยงเนี่ย ออกก็ท้องไม่หมดว่ามันยังเงียนที่มัน หายใจออกให้หมดแต่ไม่ให้ท้องแฟบนะท้องก็อยู่ในลักษณะตึงไว้อย่างนี้ ออกไปหมดมันจะ โอ้ยจะบอกคีลาเลยไปหามหดมันในท้องมันถึงหามันออก บอกประเด็นมันไม่จะเข้าใจไม่บอกเฮ้ยนี่เลย โอ้มันจะเห็นลมเลยไปหมด เห็นมันไฟออกเห็นมันออกมันเข้าไปทั่วทั้งร่างกาย นั่นแสดงมันทำให้ตื่นตัวทั้งหมดในเซลล์ต่างๆแล้วปล่อยใหม่ปล่อยสั้นๆถ้าหวังว่าพ่อแม่จะไหนนิดเดียว จ้างไปจากน้องเด้อเป็นเสียงน้องจะไหนอันนี้มันตื้อสู้ตะวันแต่ ไม่ปรับ ก็เลยเป็นฝักใฝ่ของความขี้เกียจ เราไม่มีวิริยะ ความเพียรไม่แก้วกล้าเพิ่นบอกเฮ็ดเพิ่นบอกเฮ็ดเลยเฮ็ดอย่างมันสบายเลยเลยกันมันที่สบาย โอ้ยเพคืออาจารย์บอกก็ไปนอนรับแล้วคืออะไรเนี่ยพอเลยสู้ๆพอก็ไม่ได้ก้าวหน้าไปได้ แต่ประมาทก็เฉยชา คนในโลกนี้ ดิ้นรนยื้อแย่งแสวงหาแต่ความสุข ยิ่งปัจจุบันนี้ โลกทั้งโลกเต็มไปด้วยบรรยากาศแห่งความตึงเครียดเพราะความแข่งขัน เริ่ม ปี 2001 ขึ้นมาเนี่ยก้าวเข้าสู่ ศตวรรษที่ 3นี้ ระเบิด World Trade Center บึ้มนั่นเป็นสัญลักษณ์บอกว่าโลกต่อไปนี้จะเต็มไปด้วยความรุนแรงแข็งกร้าวเพราะมีแต่แข่งขันกัน แข่งขันเพื่ออะไรเพื่อหาความสุขทางด้านเศรษฐกิจ เวลาของชีวิตของคนทุกคนเดี๋ยวนี้ในโลกนี้ 90% ของเวลาของชีวิตได้สูญเสียไปกับ สิ่งที่เรียกว่าเศรษฐกิจคือเรื่องปากเรื่องท้อง สัก 2% มาอย่างนี้หายาก อันนี้เราใช้เวลาของชีวิต มา หาความต้องการของจิตใจพัฒนาคุณค่าทางจิตใจ อย่างนี้ถ้ามีอย่างนี้บ้างเนี่ย แต่ละปี มีสัก7 วัน ดีกว่าที่จะหมกมุ่นอยู่ในเรื่องระปากเรื่องท้องเรื่องเศรษฐกิจ โลกนี้จะผ่อนคลายไปยิ่งกว่านี้ ถ้าเป็นอย่างนั้น เมื่อเราเข้าใจสิ่งเหล่านี้เราจะหาความสุขได้ง่ายๆความสุขเราที่มันต้องซื้อด้วยเงิน การมาจะฝึกเจริญสมาธิเนี่ยคือการฝึกความสามารถ ในการ สร้างความสุขมาให้ได้ในชีวิตในจิตใจ การไปเรียนหนังสือจบด็อกเตอร์ post doctorate ข้ามฟ้าข้ามทะเลไปเรียนเพื่อจะหาเงินมาซื้อความสุขมาเสพ มันไม่เรื่องอื่นหรอก ไอ้ถ้ามาเรียนนี่มาเรียนพัฒนา ให้จิตมีความสุขมีความพัฒนาความสามารถที่จะสร้างความสุขให้กับตัวเองได้ง่ายๆ เคยอ่านไหมสัมปสาธนสูตร ที่พระเจ้าสอน สามเณรจุนทะ เรื่องยาเสพติด โดยก่อนจุนทะ จะมีบางคนบางหมู่บางพวก อัญญาเดริสีบริพาชกนักบวชนอกศาสนา มาว่าเก่าพวกเธอว่า นักบวชเหล่านี้มีความเสพติดสิ่งใดสิ่งหนึ่งสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ เธออย่าโกรธอย่าขุ่นเคืองเขาพูดถูก เธอจึงยอมรับว่าเราผิดเราได้ติดเสพติดคือติดอะไรติดสมาธิติดฌาน แต่เราก็ว่าควรติด เพราะ เป็นไปเพื่อความสุขเป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายเป็นไปเพื่อความคลายกำหนัดเป็นไปเพื่อปรินิพพาน ไม่ได้ซื้อ ติดนี่เป็นติดไป เฮาติดอยู่ได้เนี่ยเป็นติดอยู่ติดเราต้องพัฒนาในมันติดตายอยู่สบเก่าคือเราติดขี้ตม ต้องพัฒนาต่อไปให้มันเกินความง่วง ก้าวล่วงตรงนี้ไป แต่ถ้ายังสู้อยู่พระพุทธเจ้าว่าน่ารัก นั่งงงเงี้งงเงี้ยอย่างพวกเดินธุดงค์ เหนื่อย ไม่ได้สบาย ย่างเบิดมือ หน้าดำคล้ำเครียดตาแดงตาฝน เหนื่อยก็เหนื่อย กล้ามเนื้อมันจะฉีกมันเดินไกลๆตีนก็แตกเท้าก็แตก เขามานั่ง มันเหนื่อยมันก็นั่งรับมองเงี้ย อันนี้มันจะหลับมันจะง่วงเพราะเหนื่อยนะมันจะเพราะมันง่วงนะ เขาจะทำบอกว่า ดูกับพิสุทั้งหลาย ท่านบอกว่า เวลาใดเราได้เห็นภิกขุงตถาปะหังปจารมานังนิสินังอารัญเย สมัยใดเราได้เห็นภิกษุ เธอผู้นั่งโง่ง่วงอยู่ในป่า เรามีความรู้สึกว่า ท่านผู้มีอายุนี้ กำลังบรรเทาความเหน็ดเหนื่อยด้วยการง่วงง่วงอย่างนี้ ยังจะมีสมัยหนึ่งอีกสมัยอื่นอีกที่เธอจะ สดใสเบิกบานก้าวล่วงความง่วงง่วงไปได้เธอจะขจัดวิญญาณนิวรณธรรมนี้ไปได้ตอนนี้เธอเหนื่อย เธอบรรเทาความเหนื่อยนอนด้วยอาการอย่างนี้เรากับว่าอัตมโนโหมิ เป็นสิ่งที่น่าพอใจสำหรับเรา มันเมื่อยสุดเมื่อยเขาบ่เมื่อยได้เนี่ย ตื่นมาอย่างไรก็มางอกคือเอา ไปนอนอีกบื้อก็งอกอยู่คือนอนวันคืนมานั่งมันก็หลับอีก นอนทั้งคืนมานั่งมันก็จะหลับอีกคือของเพราะอะไรมัน สมาธิมันมีหน่อยหนึ่งมันไม่ปรับเปลี่ยนบอกว่าปรุงเป็นวิริยะเอามาช่วย มันเลยเป็นฝ่ายขี้เกียจ ขี้เกียจอย่างสบาย แทนที่จะทำทางจิตแล้วแน่ตอนนี้ต้องนอนนี่ไม่ใช่แน่แน่ ไม่ได้ลุยไปไหน พัฒนากันอย่างนี้ คุณสมบัติของจิต สามประการนี้เป็นคุณสมบัติของ สัมมาสมาธิของพุทธศาสนา เขาจะบอกว่าเดี๋ยวนี้โลกฝรั่งเขาทุกข์กว่าเราเขามีความทุกข์ กรรมพรั่งพร้อมด้วยวัตถุ ไม่ใช่เป็นเครื่องรับประกันว่าจะมีความสุขได้ตลอด เพราะวัตถุนั้นมีเวลาอิ่มมีเวลาเบื่อหน่ายมีเวลา ที่จะ ไม่ให้ความสุขได้ตลอด เมื่อเบื่อหน่ายวัตถุ ก็เบื่อหน่ายชีวิตเพราะเอาชีวิตไปฝากไว้กับวัตถุ เมื่อวัตถุหมดความหมายชีวิตก็หมดความหมาย เมื่อผิดหวังจากวัตถุชีวิตก็ผิดหวังในที่สุดก็ฆ่าตัวตาย เดี๋ยวนี้เด็กฝรั่งฉลาดหน่อย สนใจในการเรียนสมาธิ มีปัญหากันขึ้นลงขึ้นศาล วันนั้นผมได้อ่านหนังสือพิมพ์ ที่ ข้างๆรัฐสภาเด็กผู้หญิงฝรั่งเอามาให้ยื่นดูว่าอ่านดู เขาว่าเกิดปัญหา วิกฤตการณ์ทางวัฒนธรรม Cultural crisis in American Young American turn eastward หนุ่มสาวอเมริกาหันไปทางตะวันออกตะวันออกคือบ้านเรา ไปอ่านดูรายละเอียด เด็กเหล่านี้เอาเงินพ่อเงินแม่ส่งให้ไปเรียนหนังสือเอาไปรับจ้าง เรียนสมาธิ กับศูนย์ต่างๆศูนย์โยคะ ของพวกฮินดูแล้วก็พวกของพวกทิเบตพวกราม พวกนักบวชรามะเขาสอน แล้วพุทธศาสนามีบ้าง ไปจ้าง เขาไม่ให้เงินไปเรียนหนังสือ ไป ถึงวันหยุด วันเสาร์อาทิตย์ไม่กลับบ้าน พ่อแม่ก็เป็นห่วงลูกไปตามหา หนังสือพิมพ์ลงบ่อยๆลูกหายหาไม่เจอ กลับไปถามครูอยู่โรงเรียนอาจารย์สอนเด็กลูกเขาไปไหน โรงเรียนปิดทำไมกลับบ้าน ครูก็บอกว่านึกว่ามันกลับบ้านมันเรื่อง พฤติกรรมของเด็กดูที่นี่มันมีพฤติกรรมอย่างไร ถามก็บอกว่ามันชอบจับกลุ่มไปหานั่งสมาธิ มันไปนั่งตรงไหนแต่ก็ไม่เคยนั่งกันเป็นกลุ่มแล้วมีที่สอนกันเข้าไป ก็ไปดู นั่นเข้ามันหายไปหลาย หลายหมู่หลายคณะ ก็มีหน่วยงานหัวแหลมอีกหัวหนึ่ง พวกฉลาดหัวแหลม หาเอาเงินรับจ้างไปตามลูก รับจ้างลูกเจ้าฮีอยู่ใส มาจ้างคอยนี้ จ้าง คนละ $5,000 ไปตามลูกมาให้ หามาได้จะให้ หน่วยงานนี้ก็เลยด้วย ได้เงินฟรีๆไปตามลูก ก็เลยหน่วย Deprogrammer Organization เขาตั้งเอง Deprogrammer ไม่รู้จะแปลไปยังไง ไปเปิด ดิกชันนารีสอนเศรษฐกิจไม่มีสักศัพท์ ก็ต้องแปลเองว่าหน่วยตามล่าศรัทธา ไปเลยไปหาได้เงินได้หนึ่ง โหนั่งหลับหูหลับตา จุบน้องพองน้อยอยู่มัน ไปเนี่ยไปจับมานี่ลูกจับมานี่ เอาไปให้ได้เงิน เกิดฟ้องศาลกันขึ้นลงขึ้นศาล พ่อแม่ก็ไปฟ้อง สำนักที่ฝึกสมาธิ ว่ากล่อมลูกเขา ให้ลูกเขานี้ ถูกสะกดจิตไม่เป็นตัวของตัว ลูกก็เป็นพยานเถียง ทะเลาะกันเอาไปมาสู้ ฝ่ายทางสำนักสมาธิไม่ได้เพราะไม่ได้สะกดแล้วลูกชายลูกสาวถึงหายไปก็มาพูดเอง หนูไปเองหนูไปจ้างเขาเองผมชอบสมาธิ ดีกว่าจะไปกินยาเสพติดวัน เพราะคนเรามันต้องการความสุขเมื่อไม่มีความสุขก็หาของกล่อม ในที่กล่อมใจนอนไม่หลับก็หายานอนหลับมากิน ทีนี้มันจะมีความสุขมากก็ไปหาของกล่อมให้ตัวเองมีความสุข วัตถุเงินทองให้ความสุขไม่ได้เต็มที่ สิ่งที่กล่อมให้เกิดความสุขคือยาเสพติด อย่างง่ายๆอย่างยาวที่สุดก็คือเหล้าคือเบียร์ อย่างละเอียดเป็นประกอบเป็นยาเฮโรอีนผงขาวแคร็กโคเคน ประเทศเราเลยบอกยี่ห้ออะไรเด็กติดยาเสพติดมากมันไปหาเครื่องกล่อม ถ้ากล่อมบ่อยๆมันก็ชิบหาย เม็ดเดียวไม่พอดอก2 เม็ด3 เม็ด 4 เม็ดไปมันก็บ้าตาย สภาพจิตสุขภาพจิต ของคนทุกวันนี้น่าเป็นห่วง ต่อไปนี้ประเทศไทยจะต้องตั้งกรมสุขภาพจิตมาอีกแล้วมาช่วยกัน เด็กไทยเดี๋ยวนี้ก็ฆ่าตัวตายได้มากขึ้นแล้วไปตามใบพลัง หายากล่อม สมาธิที่เป็นยากล่อมอย่างดี คนโบราณเขามีความทุกข์น้อย เขาไม่มองมาในวัตถุบ้าง เวลาเขาทุกข์เขาหาของเครื่องกล่อมเก่งๆก็เล่าโท สูงมาหน่อยก็เล่าเด็ก อยากให้ละเอียดลงไปหน่อยก็หาดนตรีเสียงพิณเสียงแคนก็มาฟ้อนตัวเจ้าของเป็นบาอยู่กลางเดินก็คัก ดนตรีกีฬาเหล่านี้มันเริ่มแต่ เครื่องกล่อมจิตใจเพื่อจะมีความสุขมาหาความสุขมาได้ ใช้เป็นก็ดีใช้ไม่เป็นก็ เสียไปเหมือนกัน พวกดนตรีหรือดนตรีที่มนุษย์ประดิษฐ์สร้างสรรค์ขึ้นมาดีสีตีเป่าเพื่อมากล่อม อยากจะมีความสุขตั้งแต่ตัวเอง แต่ทุกวันนี้มันไม่ได้กล่อมอย่างเม็ดเดียวกับ ไม่ได้เป็นร้อยพัน แพง มันเสียหายสมาธินี่กล่อม มันรู้มันได้พอเข้าเดินไปตีแล้วก็มันรับไปลายเลยฟังนี่เลยไป มันกล่อมดีสุดพอเราไม่ใช่เรื่องละเอียดเอาเลย ผมเสียดายนอนเราเป็น แต่มาหัดตื่น นี่คือเทคนิคในการฝึกสมาธิ หนึ่งหัดนั่งหลับให้เป็นซะก่อน สองเมื่อนั่งหลับไปแล้วเมื่อหัดตื่นไม่หลับ หัดมันผ่องใสเจริญด้วยปัญญาพิจารณาปัจจัยการอะไรต่างๆสิ่งที่เราละเอียดมาคิด ยิ่งละเอียดยิ่งมีสมาธิยิ่งผ่องใสเราหายใจก็ยิ่งละเอียด ถ้าคนเอาปัจจัยการหรืออธิปฏิจจสมุปบาทมาคิดอะไรเป็นปัจจัยให้อะไรมันเป็นปัจจัยให้กันได้ยังไงอวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิดสังขารได้ยังไงสังขารเป็นปัจจัยให้เกิดเป็นวิญญาณได้ยังไงคุณมาคิดดีๆเลยเราหายใจควรจะลีลงลีลงหายไปเหมือนกัน คิดเรื่อยๆละเอียดเราหายใจยิ่งละเอียดกายก็ยิ่งระงับเป็นสมาธิขึ้นมา มันอารมณ์กัน สุดยอดของการศึกษาในแนวนี้ เมื่อพัฒนาปัญญาขึ้นมาไม่ได้โดยภาวนามยปัญญาไม่ทัน ก็เพราะสมาธิไม่พร้อมที่จะทำให้ปัญญาเกิดขึ้นก็เอาปัญญากลับมาอบรมสมาธิได้ ปัญญาเนี่ยเป็นยอด สัพเพธัมมาปัญจุตรา ในธรรมทั้งหลายทั้งปวงมีปัญญาเป็นยอดในเมื่อคุณทำสมาธิไม่ได้คุณจะล้มเหลว คุณเอาปัญญา มาฝึกสมาธิ มาบูรณาการสมาธิ มันเป็นปัจจัยสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะศีลสมาธิปัญญาเนี่ย มีผลกระทบต่อกัน ทีนี้เราไม่สามารถจะทำความสงบให้ลึกลงไปถึงอัปปนาสมาธิได้ คุณจะท้อเพราะคุณจะแพ้ เพราะคุณไม่มีปัญญาเอาปัญญามาฝึกสมาธิ ทำยังไง ง่ายในที่นี้ง่ายง่ายสำหรับคนที่ไม่มีสมาธิ แต่จะเขาจะมาง่ายตลอดไปบางคนมีสมาธิมากๆทำอย่างนี้ไม่เป็น ลูกศิษย์ผมมีคนหนึ่ง ถ้าเรื่องสมาธิอะไรเก่งมากปั๊บ เป็นอ่ะ เอานี้อะไร suddenly เลยทันทีเลย เก่งมันตั้งแต่เป็นเณร เราไปคุยกันเรื่องสมาธิอย่างนี้มันไปแอบฝังอยู่ใต้ถุน มันไปทำเป็นแล้วไปว่าเอามันเป็นเรื่องอาจารย์ เราคุยกันรู้เรื่องสมาธิพอทำไปอีกทีหนึ่งเราหายใจยาวๆหายใจ เข้ายาวออกยาวแล้วมาหายใจสั้นแล้วปล่อยธรรมดาแล้วสร้างสติไปถึงสูงๆจะรู้สึกว่าตัวจะใหญ่ตัวเราจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแต่มันก็เท่าเก่าแล้วมันจะมีแสงออกมาตามตัวเวลาเพ่งฝึกจะมีแสงมากมาก มันไปเฮ็ดแบบไม่ได้ยินมา ลักฟังในตารางไปเฮ็ดเป็นเราอาจารย์ไปเรื่อยๆไปเนี่ยเป็นอย่างเป็นแสงแล้วตัวใหญ่เนี่ย ว่าอย่างผีเป็นหอตัวหนึ่ง มุยคาถาพระโตโรชีผีอย่าง ไปดังให้เจ้าของเกิดแสงมองเพ่งไปมากผลมากเลยผีแลนหูสุขหูสุน เขาถือผีตายด้วยไปไหน ถ้าเป็นพระต่อบัตรถุงใจไปเห็นผีตายนะ ถึงว่าถวายปะ พระได้พี่ไปเลย ไปนั่งอยู่ในป่าในดง เวลาจิตมันจะเริ่ม สงบมันจะลงไปถึง อัปปนาสมาธิมันเป็นอยู่แค่อุปจาระจะเข้าก็ไม่เข้าจะออกไม่ออกเสียงน้ำขาวตกใส่ตกลงมาใส่กดดังปกมันมา แสน ขาวช่วยอย่างนี้ แสดงว่ามีพลังมาถ้าเคี้ยวปั๊บยิ่งมีพลัง ทีนี้ถ้าไก่ขันก็เลยเนี่ยมา มันกระทบ ครับมันไม่เพ่งสมาธิมันอยู่มันแผ่ขามันอยู่ ทีนี้ถ้าได้ยินเสียงออกแกกมาทางหลัง เราเพ่งจิตไปมากมากมากเลยนะคู ตายด้วยแห่งคำ บริกัน ผีย่างกันไปพวกนี้ ใครว่ามีผี เรามาดูคู่งัว ไปซื้อถ้ำจันทร์ก็พอผียังไหว้ตัว ไหว้ถึงมันถึงคนรู้ไปปุ่มปลาล้มบัดภูเขา เห็นมีอยู่ 4-5 โปรมันยังมันอยากให้สวยกันที่สุด ถ้าไปตามภูตามผา ป่าลึกป่าดิบดงดำหุบเขาป่าพงดงดอนถ้าเห็นหอยภูเขาคือหอยหมาหอยเรือเนี่ย เห็นแต่กาบมันกองกองนั่นแสดงว่ามีละ ตัวกินหอย เห็นอยากไหว เก่งกว่าผีของก้อย ผีของก้อยย่านผียังไหว หาว่าเฮ็ดผู้ใดดอกเนี่ยว่าเนี่ยไม่ได้หยอก ขันนี้หน่อยๆให้มาหยอกเอาหอยเกิดไปเสี่ยง เรียกว่าจะรักไปใส่บ่รู้จะได้ หาเกิดมันมือประเทศฝุ่นในกองหินฝุ่น คือมันลองไปใส่ว่าคือมัน มีไฟมีบ่พามีเกิด มีนะใครจะบอกว่าไม่มี แต่ถ้าพวกคนนั่งจนมีแสงตัวคนโตๆเข้ามาตัวนี้คือเป่าเป่าเป่าลงห้องโลกโป่งนะ จะมีแสงสะเป้าเปี้ยเปี้ย ย่านเพื่อนในย่าน แต่ก่อนผมเคยอ่านหนังสือเรื่อง ประวัติอาจารย์ฟั่น ท่านเดินจงกรมอยู่พอดีนกเขาตัวหนึ่งมันมาจากข้างบนร้องกุ๊กกุ๊กถ้าว่าเพ่งจริงไปมันตกลงมาตาย บาป เสียใจที่มันตาย กระแสจิตทั้งแรงขนาดนั้น เรายังไม่เคยเป็นเราอ่านโอ้มันขี้คุยเถอะเนาะวะว่ามันขี้ทุย มันเลยเป็นเมียดีๆมาเนี่ย พอเรามาฝึกสมาธิมันก็เป็น เป็นได้เนี่ย มากเป็นเพ่งมันมาก เป็นอย่างนั้น ทีนี้ไปอ่านว่าท่านเดินทาง จากเมืองสกลนครจะเข้าไปกรุงเทพไปด้วยหมู่คณะพวกธุดงค์พวกกรรมฐาน แล้วเอาเด็กน้อยไปด้วย เอาเด็กน้อยไปกับปิยการโรบุคคลเพราะต้องรักษาศีลให้ละเอียดทีเล็กๆตัวน้อยๆไม่ได้ต้องหุงไม่ต้องต้มเองไม่ได้ ต้องมีปกวัตบุคคลผู้ต้มหุงให้เอาเด็กน้อย พ่อขาวหน่อยไปต้อง ไปถึงโดมพญาไฟดงพญาเจน ไอเด็กตนให้เด็กไปหาฟืนมาต้มร้อน พ่อขาวหน่อย เด็กมันไปเอาฟืนในป่านี่ไปจับมันคุณไปจับมาคุณล่า แก่มันในกามันพิษใจเพิ่งขนาดครับสู้ในป่า ปานไป ถ่ายอุจจาระใส่หัวมัน หัวพ่อมัน โกรธมาก พอเข้ามาเสียงของกองก้อยกองก้อยมาพระกรรมฐานท่านรู้ว่าเฮ้ย อย่าไม่กินเด็ดหน่อยดิมันผีกองก้อยมันไม่ให้เลย กองก้อยเขาลงกักแล้วล่วงไงดู เสร็จแล้ว ให้เป็นห่วงเด็กเอาเด็กมานั่งตรงกลางเอาได้เสียงรอบกรรมฐานนั่งรอบ นั่งเพ่นเจขมิ้นคาถาคงมาว่าไป อาจารย์ฟังก็นั่ง มาใกล้ๆกองก้อยกองมาใกล้ ท่านบอกว่าเพ่งจวดเข้าไปข้างหลัง มันตกจากต้นไม้เพราะ